สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ผมเล็ก LAK นะครับ ตอนนี้นะผมเนี่ยจะขึ้นไปหาคนป่านะทุกคนที่เราเนี่ยเจอเขาอยู่บนเขาสูงนะ ผมเนี่ยก็จะขึ้นไปหาน้องเขานะกันทุกคนเพราะว่าเตรียมขนมเตรียมข้าวอะไรมาให้น้องเขาเต็มเลยนะ ก็น้องต้นกล้ากับเปานะครับ ก็ ไปก่อนผมแล้วนะทุกคนล่วงหน้าเดินขึ้นไปขึ้นเขาก่อนผมแล้วนะ ผมเนี่ยก็เลยตามหลังมา ไม่รู้ว่าจะตามพวกเขาทันหรือเปล่านะทุกคนเพราะว่าต้องเดินไปอีกไกลนะ โอเคครับเดี๋ยวเราเนี่ย ขึ้นไปหาน้องต้นกล้ากัน เพื่อไม่ให้การเสียเวลานะทุกคน ก็ก่อนจะไปรับชมคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วกดติดตามให้ผมด้วย เราเนี่ยจะไปหาน้องคนป่ากันโอเคครับทุกคนพร้อมแล้วก็ไปกันเลย แค่ทุกคนเดี๋ยวเราเนี่ยขึ้นไปหาเปาและน้องต้นกล้ากัน แล้วก็น้องคนป่านะ ไม่รู้ว่าจะเจอหรือเปล่านะ ผมว่าน้องคนป่าเนี่ย น่าจะอยู่แล้วทุกคน เหนื่อยมากครับ ดูบริเวณนะ เขารอบๆ นี่ทุกคน โอเคทุกคนผมเนี่ยก็ได้มาถึงแล้วนะ นี่ครับเป็นเขา ลูกนี้เลยนะแบบอยู่บนยอดเนี่ย เดินเหนื่อยมากครับทุกคน ก็ ทางนี้นะเป็นทางที่ผมเนี่ยลงมาข้างล่างนะ ก็ข้างล่างจะได้ยินเสียงพวกรถพวกอะไรนะทุกคน เสียงนะสะท้อนขึ้นมาไกลมาก แต่ผมยังไม่เห็นเปากับน้องต้นกล้านะไม่รู้ไปไหนนะทุกคน เฮ้ย ทุกคนเจอกล่องนมนะ หรือจะเป็นของที่เปาเนี่ยเอามาให้น้องเปาก็ไม่รู้นะกล่องนมนี้ นี่ครับ แล้วมีถ้ำอีกนะทุกคน ถ้ำเยอะมากที่เนี่ย ดูทุกคน ฝั่งนู้นก็เป็นผา ผมเนี่ยจะลองไปหาดูรอบๆนะ น้องต้นกล้าเป่าผมต้องหาน้องต้นกล้าเป่าก่อนนะทุกคน ผมเนี่ยมาทางถูกเปล่าก็ไม่รู้ ดูว่าเป็นหน้าผาขึ้นไปเลยนะ เดี๋ยวผมเนี่ยลองไปหา ฝั่งนู้นดูนะ ก็ ไม่รู้ว่า ไปทางไหน ผมเนี่ยขึ้นมาทางผิดนะก็เลยแบบ ไม่รู้ว่าจะเจอหรือเปล่าทุกคน โอ้โหดูดิ แบบผาใหญ่มากเลยอะ ตรงนู้นนะครับ ไป ผาใหญ่มากทุกคนดูดิ เป็นแบบ ทางลงเลยนะ ข้างบนนี้มีอะไรไม่รู้นะทุกคนเดี๋ยวผมจะลอง ส่องไปดูนะ โอ้ผา เดินไปไม่ถูกเนี่ยมันมีหลายทางมาก แบบที่หลบภัยนี่เยอะมากเลยทุกคนถึงว่าที่น้องเขาเนี่ยมาอยู่แถวๆโขดหินนะ จะลองเดินขึ้นไปทางด้านบนก่อนนะทุกคน ถึงแล้วทุกคน โอ้เดินขึ้นมาไกลมาก เดี๋ยวเราเนี่ยจะเข้าไปหาน้องเขากัน เมื่อกี้นะผมเนี่ยเดินไปทางข้างล่างถ้ำนะ แต่ไม่เจอทางไปนะผมก็เลย ย้อนกลับมาทางเดิมมาทุกคน พอจะเดินกลับมาขึ้นมาทางนี้นะมันจะเหนื่อยมาก แค่ทุกคนไปหาน้องเขากัน ก็เปากับน้องต้นกล้าเนี่ยไม่รู้ไปไหนนะ จะเจอพวกเปาหรือเปล่า ทุกคนไป อ้าวเปากับน้องต้นกล้าเนี่ยไปไหนก็ไม่รู้นะ เอ้า ผมเนี่ยไม่กล้าตะโกนเรียกคนนะทุกคน ยิ่งอยู่ในป่าเนี่ยมันยิ่งอันตรายนะ เอ้าเปาหาย ไปดูน้องคนป่ากันครับว่าอยู่หรือเปล่า ครับทุกคน เอ้า เอ้า หรือน้องคนป่าไปกระเป๋านะทุกคน ไม่อยู่นะ หรือน้องคนป่าเนี่ยไปกับเปาหรือเปล่าผมก็ไม่รู้นะ ก็ไม่เจอใครเลย ต้นกล้าก็ไม่อยู่ครับทุกคน ไปไหนกันหมดอ่ะ ลองไปดูตรงที่เขาเนี่ย ชอบดูวิวกันนะทุกคน ไม่เจอเลยนะทุกคน นู่นก็จะเป็นเขาลูกนู้นนะ ที่ฝากแม่ลูกอยู่ เนี่ย ก็ หาไม่เจอเลยนะทุกคนดูดิข้างล่างก็จะเป็นผาไกลเลย เป็นผาลึกไปถึงนู่นเลยครับ ผมไม่กล้าตะโกนเรียกเขานะหรือเขาจะออกไปล่าสัตว์หรือเปล่า เพราะว่าผมตอนที่ผมมาเนี่ยผมได้ยิน ทั้งเสียงเก้งเสียง ไก่ป่านะทุกคนเสียงสัตว์ป่านะเยอะไปหมดเลยนะ หรือเขาจะออกไปล่าสัตว์นะทุกคน ทุกคนครับผมเนี่ยไม่เห็นน้องเลยนะ ก็ไม่รู้เนี่ยน้องเขาเนี่ยออกไปล่าสัตว์ที่ไหนหรือเปล่า หรือไปกับเปาหรือเปล่านะเพราะว่าผมเนี่ยก็ยังไม่เห็นเปากับน้องต้นกล้าเลยนะ ก็มาถึงที่ของเขาแล้วแต่ก็ยังไม่เห็นใครเลยนะทุกคนเดี๋ยวผมเนี่ยจะเดินลงไปทางข้างล่างนะ ก็จะเดินดูไปเรื่อยๆครับว่าจะเจอพวกเขาหรือเปล่านะทุกคน นี่ผมตอนนี้ผมก็อยู่ในป่าคนเดียวเลยนะ เอานะครับทุกคน หรือน้องคนนี้จะไปดัดพวกสัตว์เก้งกวางหรือเปล่านะผมก็ไม่แน่ใจนะทุกคน ก็ไม่เจอนะผมก็ไม่ จะไม่ทิ้งของไว้นะ เพราะว่าคนเดินป่าเนี่ยมันเยอะ โอเคทุกคนเดี๋ยวเราเนี่ยไปเจอกันด้านล่างดีกว่านะ ก็ผมก็จะหาดูน้องเขาไปเรื่อยๆ หาดูเปาด้วยครับเพราะว่าผมเนี่ยมากับเปาเนี่ย แล้วไม่เจอใครเลยนะตอนนี้ เนี่ยได้เดินลงมาไกลมากแล้วทุกคน ออกจากบนเขานู่นเลยนะ ผมเนี่ยจะเดินลงไปข้างล่างอะ ก็ไม่เจอใครเลย ไม่เจอเปานะไม่เจอน้องเขาด้วย เจอแต่พวกรอย แบบล่าสัตว์เฮ้ย ใคร อ๋อเปา ตัวน้ำนี่ครับผมก็ เดินมาเจอเปากับน้องต้นกล้าแล้วนะ จากที่หลงกันมานะทุกคน เปาหายไปไหนมา
เป็นไงบ้าง
โหเดินไปหันไม่เจอน้องเขาเลยวะ
ไม่เจอเลยเหรอ
น้องไปไหนเจอปะ
ไม่เจอเลย
เอ้ากูเคลียร์น้องเขามามึงเนี่ย
มันขึ้นไปไม่เจอเลยเหรอ กูก็ตามหาเนี่ยไม่เจอเหมือนกันนะ
ใช่ ผมเนี่ยคิดว่าน้องคนเนี้ยมากับเปานะทุกคน ขอดูน้องต้นกล้าดู เขากอดผมใหญ่แล้วด้วย
น้องต้นกล้าเนี่ยก็เห็นอะไรไม่รู้
ใช่เหรอ
กลัวใหญ่เลย
น้องต้นกล้ามีเซนส์เยอะนะ เนี่ยทุกคน ผมเนี่ยมาเจอน้องต้นกล้านะก็จากที่หลงกันนะ เอาไม่เจอน้องกันเลยเหรอ
ไม่เจอเลยแล้วมึงได้หาปะ
หาไม่เจอ
ไม่เจอเลยเหรอ นี่ก็มืดแล้วยังไม่กล้ามานะ
ออกไปล่าสัตว์หรือเปล่า
ไม่รู้เหมือนกัน
นี่โดน ก็น้องเขาออกไปล่าสัตว์หรือเปล่านะ
ก็เดี๋ยวเราลองกลับมาดูพรุ่งนี้ก็ได้
ใช่เดี๋ยวเราเนี่ยเรามาดูพรุ่งนี้ด้วย
ถ้าน้องยังไม่กลับมาเนี่ยเดี๋ยวเราจะออกตามหาให้ทั่วเลยนะ
ไม่เจอใครเลยนะทุกคน
ใช่มันเงียบมากเลยไปเดี๋ยวเรานะกลับกันก่อนมันเริ่
เนี่ยทุกคน ไปต้นกล้าครับ
มจะมืดแล้ว
เนี่ยทุกคน ต้นกล้าเนี่ยนำกลับเลยนะ ผมเนี่ยเดินมาไกลมากเลยกว่าจะถึงพวกน้องก่อนเนี่ย ก็หลงนะ หาน้องคนป่าก็ไม่เจอนะ ต้นกล้าเลยดิเอารองเท้าน้องกับป่ะ รองเท้าน้องเขาวะ
น้องขอ
ลืมไปบ้านเองใช่ป่ะ
น้องขอใคร
หรือบ้านมึงใช่ป่ะรองเท้าน้องอะ เนี่ยรองเท้าน้องต้นกล้า
นี่นะ
รองเท้าเนี่ยน่าลืมไว้บ้านของเปานะทุกคน
น้องไม่ได้ใส่รองเท้าหรอ ใช่นะดูครับ
น่าลืมนะโอ้โหเดินขึ้นเขาไกลด้วย
น้องน่าจะชินกับการถอดรองเท้านะ
ชินน้องอะ แบบให้น้องใส่รองเท้าอะน้องจะชอบถอดนะแต่ผมเนี่ยจะคอยบังคับให้น้องใส่อีกตลอดนะทุกคน เพราะว่าจะได้ไม่ต้องเจ็บขานะ ตอนที่น้องเนี่ยอยู่ในป่าเนี่ยน้องเนี่ยไม่ได้ใส่เลยนะทุกคน ขนาดเสื้อยังไม่มีใส่เลยนะ ตะกร้าเดินดิ เราก็กำลังเดินลงเขานะทุกคน เนี่ยพวกผมเนี่ยเดิน ตามทางเนี่ยจนกลายเป็นทางเนี่ย นี่ แรกๆไม่มีทางเลยทุกคน โอเคทุกคนเราเนี่ยก็หาน้องไม่เจอนะก็ผมเนี่ยเดินแบบลาดตระเวนไปทั่วเลยนะก็ลงมาเจอเปาอยู่ข้างล่างนี่นะเปาก็บอกว่าไม่เจอน้องเขาเหมือนกันนะเปานะ
ใช่ครับ ผมเนี่ยก็ออกตามหาทั่วเลยเหมือนกันนะ
ใช่ทุกคนไม่เจอน้องเขาเลยอะไม่รู้ว่าไปไหนน่าจะออกไปล่าสัตว์หรือไปออกไปหาอาหารเปล่าผมก็ไม่แน่ใจนะทุกคน
ใช่น้องเนี่ยก็หาของป่าเก่งนะ
ใช่ทุกคน โอเคครับผมเนี่ยจะขอตัวกลับกันก่อนนะทุกคนเพราะว่ามันเริ่มค่ำแล้วโอเคทุกคนก็ขอปิดคลิปเพียงเท่านี้ ก็ฝากก
ไลค์
ดแชร์
กดติดตาม
เนี่ยทุกคนตัวกาพูดดิกดติดตาม
กดติดตาม แล้วกดกระดิ่งให้พวกเราด้วยนะครับ
โอเคทุกคนผมก็ขอลาเพียงเท่านี้ก็สอนน้องได้ประมาณนี้ทุกคนเดี๋ยวจะสอนไปเรื่อยๆทุกคนโอเคครับทุกคนเอาความน่ารักของน้องมาฝากนะนี่
เก่งนะครับแค่นี้ก็เก่ง ไป
ครับบ๊ายบาย
เดี๋ยวเรากลับ
บ๊ายบายครับทุกคนเจอกันคลิปวิดีโอหน้านะครับบาย